การควบคุมและก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะ
จาวา
การประมงและก็การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ
จาวาจ๋า
สามารถยืนอยู่แล้วก็สามารถจะ
จาวา
ประเทศอื่นในอาเซียนได้นะครับ
จาวาจ๋า
ฮัลโหลดิฮัลโหล นะโทรศัพท์แม่มา ฟังไง ฟังไง
ฮัลโหล
ฟังไง
ฮัลโหล
ฮัลโหลแม่
การเพาะเลี้ยงและส่งออกมากคือกุ้งทะเล
ฮัลโหลแม่ยังไง
จาวาจ๋า จ้า
แต่ละปีประเทศไทย
จาวาจ๋า ส้มจี๊ด
500,000 ตัน
ส้มจี๊ดจ๋า
90%ของผลผลิตที่ผลิตได้ไปยังประเทศ
ส้มจี๊ดจ๋า
ประเทศในกลุ่มอาเซียน
จ้าเอ
นี่ก็ดังสุดแล้วนะ
กับประเทศของเราปีหนึ่งปีหนึ่ง
ไม่ใช่ตอนโทรมาแม่บอก
เดี๋ยว
ตอนเราเขาพูดก็เขาไม่ค่อยได้ยินนะเขาพูดมาไม่ค่อยได้ยิน
เอา กิ๊กกิ๊กละฮัลโหลสิ ฮัลโหลฮัลโหลก่อน แม่หมูเลยฮัลโหล แม่อม
เอ้ย